ทีนี้ในงานต่อเติมแบบนี้บางคนบอกว่าผิดไหมมีคนร้องเรียนไหมต้องถามว่าใครเป็นผู้เสียหายก่อนถ้าตรงนี้ไม่มีใครอยู่เป็นถนนหลวงนะครับเป็นถนนหลวงเลยก็ไม่มีคนร้องเรียนก็ไม่มีผู้เสียหายนะครับก็คือก็สามารถทำติดกับรั้วได้เลยนะครับแต่ไม่เลยรั้วนะทำต่อเติมอยู่บริเวณ ส่วนของรั้วด้านในก็คือเคลียร์ในนั่นแหละนะครับก็คือไม่เลยออกจากรั้วด้านนอกนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณต่อเติมเลยออกมาจากรั้วของคุณแสดงว่าเลยหมุดเขตที่ดินพอเลยหมุดเขตที่ดินเสร็จนะครับหลวงเนี่ยสามารถสั่งให้คุณถอดถอนหรือถอนแล้วก็สั่งฟ้องร้องคุณได้นะครับตรงนี้จะต้องดูให้ดีๆนะครับ ดังนั้นในการทำประเภทนี้นะครับ สามารถทำเป็นระแนงได้นะครับไม่ใช่เป็นผนังทึบนะครับเป็นระแนงโปร่งแบบนี้ทำได้แต่ถ้าเป็นผนังทึบในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะต้องไปขออนุญาตกับทางเขตทางอบตทางเทศบาลนะเพื่อที่จะให้เขาทำหนังสืออนุญาตให้คุณทำนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ผ่านเพราะถ้าเป็นผนังก่ออิฐทึบเนี่ยเขาจะให้เว้นห้าสิบเซนเพราะมันเป็นงานต่อเติมอะไรประมาณนี้นะครับ